วางไกลด้วยโอ้
กินข้าวยัง โอ้ไม่สื่อสารกับเพื่อนเลยก๊อตนะผมถามกินข้าวยังก็ไม่ตอบกูอีก เยอะ
มอสครับ
โหนจริงโหนจริง เยอะเยอะกลางหลาม
หลามเลยเหรอ
โอ้ย ก่อนรักกันนอนนั้น
แอบมาเล่น
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ก่อนเลยบ๊ายบาย
เอกทำแล้ว
เอ้ย
วันนี้จะได้ขึ้นแพทปะเนี่ย
อุ้ยอย่าทักครับ อันนี้ห้ามทักนะของอย่างเงี้ย
ร้อยเลยเอกรถกรอบกูดิ
ว่าเรามีมันรัดเอแน่นอนเพื่อน
ไป
เชื่อเซน
เจมเอกเราแบ่งตรงนี้ก็ได้
ใช่
เอ้า
เร็วไปอ่ะมีนไม่ทันนะดิ
โทษทีโทษที
นี่ไงปล่อยตาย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 อย่าวัดอย่าวัดถอยได้ปะ
นี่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 มันเห็นมันเห็นมันเห็น
領域展開。
มึงต้องเจออาจารย์โกโจ
โอ้ย93ว่ะ
My I'm so sharp man
เข้าเลนไปแล้วเข้าเลนไปแล้วเอ็มตัวหนึ่ง
เข้าไปแล้วใช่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 
วางแล้วนะตัวในซ้ายนี่น่าจะนีออน
เฮ้ยรอเฮ้ย ล็อกไปล็อกไปล็อกไป
เตะเตะ
ในซ้าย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 
78 78
สวยสวย หนัวจังวะ
นัวดิ พูดกันไม่รู้เรื่องเลย
ด้วยการยุ่งเหยิงได้อยู่กันอย่างไร
เออก็ไม่รู้เรื่องนะ นัวจัด
ภาคเรือ
เอาเลยเพื่อนเอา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 
เอาสแกนติด
เฮ้ย เฮ้ย
ข้างบนโอ้โหแล้ว มันเป็นกูล่ะ
ไม่รู้ว่าเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนกูเอาให้คม
ช็อตมีช็อตมี
มึงดู
พี่ประตู
ไว้วันแท็บ วิ่งมากับกูดิ
กูห่างจากมึงตอนไหน เอาดิเอาดิ
เข้าแล้วสแกนไปแล้ว
กูปิดประตูปิดประตูไอ้เจมปิดประตู
วนวนมา
เฮ้ยเจ็บ
โอ้ย
กูช่วยแล้วแต่กูช่วยมึงไหมท่าน
อ้าวหายเอาอยู่ในสโมก
ขวาแล้ว
เดี๋ยวตายบอมนะพวกเราอ่ะ
บายบาย
มอบแล้วเฮีย
อ้าว bye bye
ไป
บาย
ไปมา
ครับ
บายบาย
ล็อกซ้ายอยู่
ให้กู smoke main ไหมตอนมึงจะเข้าไปอะ
smoke main อะไร
สโมกนี่เหรอ
ไม่ smoke site ไง ไอ้ไม่ใช่ smoke ไอ้สแกน site อะพอมึงจะวิ่งเข้าอะ
โอ้ ตัวว่าตัวอะไรอะ
มึงยิงสโมกเห็นทางเรียกอีกสโมกอีก
เอองงลืม
เอา
เฮ้ยมีเพื่อนมีขวา
แล้วโอ้โหแล้วกูไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเล่น
โอ้โห
เฮ้ย A ดัน A ดัน
อยู่นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
ไหนเพื่อน
market ulti market เลย
โอเคจัดไปเพื่อนหน้าไอวิน มาดิ โอ้ มาดิ แล้วมันเก่งอะไรนักหนาวะ
สามสองตัวนะเมื่อกี้เห็น
ไหนดูดิ
20อะ
มาดิแล้วกูหลบ
ดันมา มีตัวหนึ่ง เอาเป็นไงสแกนกัน
One enemy remaining.
เฮ้ยตัวหนึ่งก่อน80
Spike down B. Team A.
สวยครับ
ไงเฟี้ยวอะ
พี่ทำไมพี่ไม่สโมกตรงนั้นนะพี่
เฟียว ตายเลยเฟียว
ไม่
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ที่หน้ากูตัวหนึ่งกูได้เพื่อนกูได้ตัวนี้กูได้
ขอช่วยหน่อย ตัดเอเยอะเอเยอะ
โอเค
ต่อเลยไหมเนี่ย
เฮ้ย
ได้ห้องน้ำ มีบิมอีกตัวมีบิมอีกตัวห้องน้ำ
เฮ้ยรอด โอ้ยมันยิงสแปมโดนห้องน้ำสองตัวเลยห้องน้ำสองตัวเลย
Spike down A. One enemy remaining.
สองตัว เฮ้ย
เอาว่ะเพื่อนเอกเริ่มทิ้งห่างเพื่อนนะได้บอกรอเพื่อนนะ
เอามันมาให้ยิงก็ยิงดิ
Match point.
รอไม่จริง
มันมาให้ยิงอะ กูอยู่เฉยกูก็ตายดิ
Last player standing.
โพสโมกมิดถึงปะ
เฮ้ย 99โซว่าเอาเลย
ประตูมิดเท่าไหร่เพื่อน
มันมีฮิวมันมีฮิว
โอเคโอเค
เนี่ยมีออฟนะกลางอ่ะ
เออเดี๋ยวให้โพสโมกอะ
โดนเช็คเมนแล้ว
โซว่าอยู่เอเมนอะ
หมอไม่รู้ โอเค
เฮ้ยเก็บออฟ โคตรกล้าสองตัวขึ้น
<coughs>
ไปบีเลยไปบีเลยกว่าบีโล่งอะ ออฟกลางมาเป็นเอแล้วอะ
30 seconds left.
หาตัดก่อนใกล้ๆ
Alarm bot out. Placing swarm grenade.
มาเก็ตมาละ
Placing swarm grenade.
กดเลยแหม
Swarm grenade out.
ตายมา สอง ตัว
One enemy remaining.
ขวาตัว
ตอนนี้ออฟมาท้าย
น่าจะไปเปลี่ยนปืนที่ตรงกับเพื่อนแหละว่า
โอ้
ไม่ด้วยดื้อจัด ดีแล้วเพื่อนออกไปเช็คเมน
ขึ้นเอกแล้ว
เอกมันเล่นจัดแต่ว่าเดี๋ยวนี้
ความคิดเห็นของคุณ
เอามึงทักงี้กูขายแม่งเลยเออ เฮ้ยมีเสียงเอมา มาแล้วมาแล้วไอ้ไซมาแล้ว
ไปเลยไปเลย
Bomb grenade out.
สโมกไม่ถึง
30 seconds left. Bomb grenade out.
กำลังวิ่งไปฝั่งนี้กำลังวิ่งไปนู่น
อ้าวอยากลองของเหรอตายนะตายนะตายนะมึงตายนะอยากลองของ
เจ็ดโดนมาหลายนัดละ
พวกมึงรู้จัก Spy X Family เปล่าไอ้น้องเขาเรียก
ไม่ฮิวหมอ
30 seconds left.
ว่าการอยู่แบบ spy
Turret down.
แล้วกูรอแบบ Spy Family กูรอแบบ Spy Family มาแล้วมาแล้วหน้ากู มาดิ
Spike down B.
มาดิ
เฮ้ยกูได้หลังละ
รู้จักรอยเปล่ารอย Spy Family ไอ้หนุ่ม
เรือตัวหนึ่ง
799
มาดิ
10 seconds left.
มันยัดกูมันยัดกูมันยัดกู มา ดิ
One enemy remaining.
มาด
ได้ปะ
ิ เฮ้ยเสียงเอมี เข้าแล้วเข้าแล้ว
รอลบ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 
แล้วกูไม่หลบแล้วกูไม่หลบ
หลบ โต๊ะส่งสแกนไปละ
มาดิมาดิ